สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุสคนมือกับพ่พ่อกันคือเกาพ่อพ่อกันอยู่ไฮนาทีว่าตัดวานนี่แหละพี่น้องตัดวานนี่ก็ตัดแบบเสียงสตากรรมวานนี่ก็ได้เพราะว่าได้ยินข่าวแต่วานนี่ยแหล,ละพุ่นแหละพี่น้องไอ้วาพายุเพิ่นเขา่าแต่พอคมก็ลองเสียงสตากรรมเบิงตามเบิงเรดาร์ตามเบิงเรดาร์าที่เขาลงข่าวตรวจจับนะมันมันอยากพัดเว้นนี้เฉพาะภาคบ้าน์พอคอมนะ ผมเคยเสียงเบิง้งเสียงมาเมื่อนี้กะวังสิบเอ็ดโมงนาะเขาก็เห็นเพิ่นหยิบยับยิบยับมาแต่ตอนนี้ท้องฟ้ากะมีแสงแดดออกมาเขาเขาก็แห้งเขาก็เลยลงมาหมาัดตอนแรกนี่ก็แม่ค่อมก็ลงมานั่นงคนก็นจะบเห็นเพียน้องด <laughs> แดดเผา <laughs> แดดเผาผิวพันธุ์ดำเพียน้องแดดวันนี้ก็ห่อนแห้งอันนี้ มันแห้งนี่เราประอบคอมปูต์ไปปินปินลังไปทางตะเวนพีน่น้องนี่ปินลังไปทางตะเวนแล้วนี่พี่น้องเลยเดให้พี่น้องมุตะเวนผุนพี่น้องงวยบักใหญ่ตะเวนก็ได้มันแล้แหมลังประปาพี่น้องแดดยังกระดกกระเดียบไม่หนุนเสือบ้างไม่จังได้พี่น้องเลยวันนี้เฮาคาซิมาอาธิบายในการตัดเขา่าเนาะวันนี้อาธิบายบาละเอียดในการตัดลเลยเฮาคาซิมีอธิบายเติม ตอนวาในการเอาใส่จักตัดเขานี่เขาก็สีสบายแนวนี้เนาะมันก็สิมีคอสะดวกอีกแนวนึงแล้วก็สิมีคอเสียอยู่หน่อยนึงคอเสียก็สซีเสียตอนนี้แหละพี่น้องเลยตอนมัดน,นี่แหละมันสียากสาลงอยู่หน่อยนึงคขั้นปูเป็นเพิ่นก็ไวไวอยู่ปูคนเป็นกับบลุดบลืนกันภายในดอก ส่วนว่าในคอร์ดี้กับห้อได้ตากเข่านี่แหละพี่น้อ,อ,องเา้าได้ตากเข่าไปในตัตากเพื่องเพร้อมห้ได้อยู่ตรงแนวเนาะนี่ได้ตากเข่าแล้วก็ได้เพื่องนำขั้าเป็นรถเกี่ยวเข่าทาั้งบานเฮาเนี่ยกับเิ่นเพิ่นกับเกี่ยวไปเพิ่นกับปั่นเลยเครื่องเพิ่นกมขยายสะไปเจ้าให้ยหน่าพี่น้องขยายสะไปเพื่องขั้นเนเอาเอาโบได้เนาะพระบัวทั้งเฮาเนี่ยยังมีรถ หลุดดูดเครื่องแถวหายน้านะมันมีไปย้ายไปแถวไหายน้าและกระทิมเลยนเนาเครื่องของเพื่อนอันนี้เอาตากเข่าไปแล้วเอาก็มัดมัดเข่าไปนาเอากระเสียอยู่เสียยีบอตอกนี่แหละ <laughs> มาเสียไปยีบอตอกตอกมัดเข่านี่แหละนี่น้องเลยมันมันลดเกี่ยวเขา่าเอาสิบอลไเสียตอกเนาะแต่เอาเสียเครื่องบรรยากาศมันนี้กับซิมัน มัดเข่าป๊บพ้นพี่นอ้องนิ่ยินข่าวว่าพายุเดร็กเดร็กนั่นแหละคือนนิ่งๆแตะเฮงแหละพี่นอ้องเไอเดรอกในกระไดจัะมาเดร็กมาทางใดเดร็กไปทางใดทางใดกับพ่อก็มัดเข่าหันอยู่แล้วก่อนมาพี่น้องมัดเข่าต้องกันมือนียนี่แหละในการมัดเท้ากับเกี่ยวเกี่ยวแค่น,นี้แหละพี่น้องมัดเขาอยังแบบสมยบัยหมู่ฮานกับบูบูฮานมาได้พี่น,อน,อนอ้องเขาใส่จากรั๊ที่มันเข้าตะกี้มีมัดเข่าหนึ่งปั๊บ บริมัดใหญ่เราข้าตะกี้ก็ได้มัดน้อยๆพี่น้องผู้หนึ่งห่าบเข่าในง่อยเม็นเมนโม่เลยพี่น้องผู้หนึ่งว่าเข้าตะกี้เพิ่นมัดข่างละลอยคู่แล้วข่างละลอยเออข่างละลอยมัดน้อยดอกตะกี้นะเพิ่นมัดเดียวหนี่โอหาสิห่ามลอยหนึ่งเจ้าหลังหักคู่แล้วมัดคิดเดียวนี่เนาะตะกี้เอาไซอะนะมัดเขอหน่อยๆเอาใส่ผาดเอามัดเข่ากับสิงามกว่านี้เนาะการเกี่ยวเพิ่นกับใบวีใบว่าในกระซิบมีดอกเพิ่นเอาออกน้ำ เกี้ยงพี่น้องมัดเข่าตะกี้เดี๋ยวนี้เราก็ไปตามหยุกตามสมัยมัดเข่าก็มัดใหญ่ๆเนี่ยใหญ่ใหญ่ร้ายเพิ่งกะตีได้พี่น้องมันบลมมันบลมอ่ะนะหัวปั่นของเพิ่นมันบลมหัวปั่นของเพิ่นเนาะเพิ่นกะตีอยู่มันมัดพอดีเพิ่นก็โอ้ยยับเพลยอย่างไรก็จำเบื้องต้นกันพี่น้องเดี๋ยวข้อเขอาขนยานไปเข้ามัดเข่าก่อนเดี๋ยวพ้นสิมาห่อ กือบมัดเขาแล้วหน้าซ้ำหายพอดีมืดพอดีเลยพี่น้องตะเวนไกลจะหลับแสงแล้วเนาะเกือค้นแล้วอีกกับประมาณเจ็ดแปดโมงคนละพี่น้องเลย ตอนนี้กับค้นเขาหลอดสุดท้ายพี่น้องโอดสุดท้ายจนมืดพี่น้องเอ้ยตอนนี้พายุกับกระลังมากพายเหลือมยิบยับยิบยับ,ยบ,ยบ,ยบมากและพี่น้องอยู่ทางทิศตะเวนออกของประเทศลาวเฮาคุณนะทุกปีพี่น้องขำมืดฟืดตาแบบนี้แหละคันในย่ามเกี่ยวเขาย่ามดำหน้าอะไร ยังได้กับพาพีฟากน้องม่าสุขุสุกคนสวยกดไห์ก็แชรกก็ติดตาเหม่เด้อพี่น้องเผื่อเป็นกำลังแงใจให่กับคขอบครัวของคอมมี่ลูกสาวนาในการถ่ายคลิปแต่ต่อไปพี่น้องเอ้ยในเราค่อมเองกับคอขมบกขใจหลวงหนาเด้อเอาไว้พบพอกันขีปนาพี่น้องนี่ลูกชายกับม่าน้ำนี่หัวจะ่ใช้ระบรเทดสุดคนนี่ดี่สำหรับทีวีดีโอนี่สบายดีสบายดีไอ้คอม ไดีปะลูกฝากติดตามสองพอวคอมเลยเด้อไม่ไหวเลยค่ะเ้อ